สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel หนุ่มอินดี้เกษตรไทบ้านครับผม สำหรับคลิปนี้ครับ เรายังอยู่กันต่อเนื่องกับการปรับที่นาครับพี่น้อง ตอนนี้หนุ่มอินดี้ก็ปรับที่นาไปได้หลายเติบแล้วครับ ขั้นตอนต่อไปหนุ่มอินดี้ก็จะมาตั้งคันนาใหม่ครับผม ที่พี่น้องเห็นทางด้านหน้านี่ก็คือหนุ่มอินดี้เฮ็ดเอาธงมาปักไว้เฮ็ดเป็นหมายบอกตำแหน่งครับ แล้วก็พู้นล่ะครับพี่น้องสุดแดนพู้นอีกหลักหนึ่งไกลๆพู้นล่ะครับ พี่น้องอาจจะเคยเห็นแล้ว บางคนก็อาจสิยังบ่เคยเห็นครับ ก็เป็นวิธีการที่หนุ่มอินดี้ใช้อยู่ เดี๋ยวสิเฮ็ดให้เบิ่งครับผมว่าเขาเฮ็ดกันจั่งใด ขั้นตอนแรกเลยครับพี่น้อง ให้เรานี่ไถ ไถไปไถกลับครับ แล่นไปแล่นมาครับ ไถพูนดินขึ้นให้มันเป็นหลังเต่าครับพี่น้อง แล้วก็มาปาดข้างๆออก แล้วก็ย่ำ เอารถไถเหยียบหน้าดินให้มันแน่นครับผม ครับพี่น้อง หลังจากที่เราไถไปไถกลับ อันนี้ประมาณสี่รอบครับผม พี่น้องจะเห็นว่า ดินนี่มันจะพูนขึ้นมาเป็นหลังเต่าครับผม อันนี้คือระดับพื้นนาครับ อันนี้คือระดับความสูงของคันนาที่เราต้องการครับผม ถ้าเราอยากจะให้มันสูงกว่านี้ เราก็ไถอีกจักรอบสองรอบครับพี่น้อง แต่ว่าหนุ่มอินดี้สิเอาความสูงระดับนี้ครับ พอประมาณ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าสูงหลายมัน เวลาเราเอารถไถข้ามคันนานี่มันจะติดใต้ท้องครับ อีกอย่างหนึ่งหนุ่มอินดี้ก็สิปรับระดับพื้นนาตรงนี้ สิดันลงไปข้างล่างครับผม มันกะสิพอดีกัน ขั้นตอนต่อไปครับ อันนี้คือยอดความสูงของคันนาครับพี่น้อง หลังเต่าตรงนี้ เราก็สิไถ ไถข้างๆคันนานี่ออกครับ เป็นขอบคันนา ไถสองฝั่งเลยเด้อครับพี่น้อง พอไถเสร็จแล้ว เราก็เอารถไถนี่เหยียบหน้าดินมันให้มันแน่นๆครับ มันจะได้เก็บน้ำอยู่ครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งกันต่อครับผม ครับพี่น้อง ตอนนี้คันนาของหนุ่มอินดี้กะเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม อันนี้หนุ่มอินดี้บ่ได้เฮ็ดสูงหลายเด้อครับพี่น้อง เพราะว่าถ้าสูงหลายมันข้ามคันนาลำบากครับ เวลาเราเอารถไถแล่นข้ามไปข้ามมา อีกอย่างหนึ่งมันกะ ถ้ามันสูงหลายนี่ มันสิเป็นที่อยู่อาศัยของพวกหนูครับ หนูมันจะมาเจาะมาตามคันนา เฮ็ดให้คันนาเรารั่วครับผม หนุ่มอินดี้ก็เฮ็ดประมาณนี้ สำหรับคลิปนี้ครับผม ก็คงสิฝากเอาไว้ส่ำนี้ครับพี่น้อง บ่ยาวหลายครับ ฝากเป็นกำลังใจให้หนุ่มอินดี้แหน่เด้อครับพี่น้อง มีเรื่องราวดีๆ มาแบ่งปันแลกเปลี่ยนกันครับผม ให้กำลังใจกันครับ พบกันคลิปหน้า สวัสดีครับผม